สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทีมงาน POSPOS จะมาสอนวิธีการสร้างรายการสินค้าใหม่ เป็นสินค้าประเภทที่มีเลข SN หรือว่า Serial Number นะครับทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อย่างแรกนะครับร้านค้าจะต้องเข้าสู่ระบบหลังบ้านของโปรแกรม POSPOS ก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยให้ไปที่เมนูสต็อกสินค้า นะครับผมจากนั้นเนี่ยให้มากดปุ่มสร้างรายการสินค้าใหม่นะครับ ปุ่มบวกสีน้ำเงินด้านขวามือตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆใส่รายละเอียดของสินค้าที่เราจะสร้างลงไปนะครับ ในคลิปนี้ผมจะสร้างสินค้าที่ชื่อว่าเครื่องอ่านบาร์โค้ด นะครับ ราคาต้นทุนผมใส่ไป 1,000 บาทนะครับ ราคาขายผมขาย 1,400 บาทนะครับ หมวดหมู่ผมก็ใส่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผม จากนั้นเนี่ยให้ข้ามตรงสต็อกสินค้ามาเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นสินค้าประเภท Serial Number เนี่ยจะต้องมาเปิด option ที่ชื่อว่าสินค้าแบบมี Serial นะครับ สินค้าแบบมี Serial กดปุ่มเปิดตรงนี้นะครับ จากนั้นเนี่ย ตัวระบบจะให้เราใส่เลข Serial Number นะครับ สามารถที่จะระบุเลข IMEI ก็ได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดเป็นสินค้าพวกโทรศัพท์มือถือเนี่ย มันจะมีทั้งเลข Serial Number แล้วก็เลข IMEI นะครับ ก็สามารถระบุได้เลย จะระบุทีละหมายเลข หรือว่าระบุพร้อมกัน ทีละหลาย ๆ หมายเลขก็ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะระบุนำเข้าเนี่ยผมจะสร้างรายการสินค้าที่เป็นเครื่องอ่านบาร์โค้ดพร้อมกันทั้งหมด 6 ชิ้น นะครับ โดย 6 ชิ้นเนี่ยก็ผมจะมาใส่ตรงช่องนี้เลย นะครับ ซึ่งตรงช่องนี้เนี่ยเดี๋ยวมันสามารถที่จะกรอกเลขบาร์โค้ดนะครับตาม format ที่ตัวระบบยกตัวอย่างมาให้นะครับ ก็คือจะต้องทำการเว้นบรรทัดนะครับ ซึ่งถ้าเกิด สินค้าของคุณมีเลข IMEI ด้วยก็ให้ทำการเว้นวรรคนะครับตาม format นี้เลยนะครับ ก็คือเลข serial number เว้นวรรคเลข IMEI 1 เว้นวรรคเลข IMEI 2 นะครับ แต่คลิปนี้เดี๋ยวผมจะเพิ่มแค่ที่เป็น serial number นะครับ โดยคลิปนี้ผมจะใช้เครื่องยิงบาร์โค้ดในการสแกนนะครับ เพราะว่าสินค้ากลุ่มที่มี serial number เนี่ยส่วนมากเลข serial จะยาวนะครับ มานั่งกรอกทีละอันก็ไม่ไหวนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจาก ผมจะยิงทีละอันเลยแล้วกันนะครับนะ อันที่1นะครับ เสร็จแล้วก็เคาะบรรทัดนะครับ เว้นวรรคนะครับ สร้างบรรทัดใหม่เคาะบรรทัดใหม่นะครับ อันที่2นะครับ อันที่3นะครับอย่าลืมเคาะบรรทัดนะครับ แล้วก็อันที่4นะครับ แล้วก็อันที่5นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายอันที่6นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้กดปุ่มเพิ่มตรงนี้นะครับกดปุ่มเพิ่ม ก็เนี่ยครับ มันก็จะเพิ่มมาให้ผมละตรงนี้6รายการนะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีการ สร้างสินค้านะครับที่เป็นเลข Serial Number นะครับก็เป็นการระบุแบบหลายหมายเลขลงในช่องที่ระบบมีมาให้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดร้านค้าร้านไหนที่แบบสินค้ามีเป็นร้อยเป็นพันนะครับก็สามารถที่จะโหลดไฟล์ Excel แล้วก็อัปโหลดเข้าไปได้นะครับไม่ยากนะครับอันนี้ทำเองได้เลยนะครับ เมื่อเราได้รายการสินค้ามาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับอย่าลืมที่จะกดปุ่มบันทึกด้านขวาบนตรงนี้นะครับต้องกดปุ่มบันทึกด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นการสร้างรายการสินค้าใหม่นะครับกดบันทึกนะครับปึ๊บ ตอนนี้ สินค้าผมจะเข้ามาแล้วนะครับเครื่องอ่านบาร์โค้ดเห็นไหมครับเครื่องอ่านบาร์โค้ดมี6ชิ้น นะครับถ้าอยากเข้ามาดูว่ามีเลขบาร์โค้ดอะไรบ้างเนี่ยก็กดคลิกที่ชื่อสินค้านะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านขวาเนี่ยเลื่อนลงมาตรง option สินค้าแบบมี serial นะครับมันก็จะแสดง เลข serial ให้เราดูนะครับ ทีนี้เวลามาหน้าขายสินค้านะครับก็สามารถที่จะ ยิงบาร์โค้ดเลข serial ที่เราต้องการขายได้เลยนะครับ มันสินค้าเนี่ยมันก็จะลงตะกร้าด้านขวามือพร้อมกับมีเลข Serial Number ปรากฏอยู่นะครับอันนี้ผมขาย1ชิ้นนะครับถ้าเกิดขายชิ้นที่2นะครับแล้วเวลายิงบาร์โค้ดที่เลข Serial มันไม่ตรงกันนะครับไม่เหมือนกันก็มันก็จะขึ้นมาเป็นสินค้าชิ้นที่2แบบนี้ นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับไม่ยากเลยสำหรับการสร้างสินค้าประเภทที่มีเลข SN หรือว่าสินค้าแบบมีเลข Serial Number นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ